คำว่าอาไม่ไม่ได้แปลว่าหวานอย่างเดียวนะคะ มันมีความหมายมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำว่าอาไม่กันนะคะอาไม่จะมีความหมายว่าหวานนะคะ ก็คือรสชาติหวานนั่นเองค่ะ น้ำตาลหวาน กาแฟหวาน น้ำอัดลมหวาน แบบนี้เราก็จะใช้คำว่าอาไม่ได้เลยนะคะ แต่มันยังมีความหมายในเชิงอื่นได้ด้วยนะคะ คือนอกจากแปลว่าหวานแล้วมันยังสามารถมีความหมายว่าละหลวมไม่เข้มงวดแบบนี้ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นกฎมันค่อนข้างอาไม่ก็คือกฎมันค่อนข้างแบบมันหยวนเกินไปอะอะไรแบบนี้นะคะ หรือนะคะการทำงานค่อนข้างอาไม่นะคะคือทำงานแบบโอ้แบบดาราดาราชิเตโดก็คือแบบเรื่อยๆเอื่อยๆแบบว่าไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่นะคะ ไม่ตั้งใจทำงานเท่าไหร่แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีอีกความหมายหนึ่งก็คือพวกน็อตสกรูต่างๆ เวลาที่เราขันๆเราต้องขันให้มันแน่นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันครูดมันรูดแบบนี้นะคะเราก็สามารถใช้คำว่าอาไม่ในลักษณะของการบอกว่ามันหลวมนะคะก็หรือว่ามันรูดมันครูดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าอาไม่ไม่ได้มีความหมายว่าหวานอย่างเดียวนะจ๊ะ